ใต้เงาเมืองลับแล ฝนโปรยเม็ดลงกระทบใบไม้เหมือนเสียงกระซิบจากป่าลึก อิสรายืนตัวสั่นในเสื้อกันฝนเปียกชุ่มกลางดงไม้หนาทึบ เขาเดินหลงเข้าในป่านี้หลังจากออกตามหาต้นไม้หายากสำหรับโปรเจกต์ถ่ายภาพธรรมชาติ แต่สิ่งที่พบกลับไม่ใช่แค่พันไม้แปลกตา มันคือความเงียบผิดธรรมชาติเหมือนทุกอย่างเฝ้าดูเขาอยู่ เขาพยายามกลับทางเดิมแต่กลับพบว่าทางที่เคยเดินผ่านหายไปแล้ว ทุกอย่างเหมือนจะเคลื่อนไหวช้าๆ และไม่ตอบสนองกับตรรกะของโลกภายนอก ในความสิ้นหวังเขาเดินเรื่อยไปตามเสียงน้ำจนเจอลำธารเล็กๆที่ไหลใสเย็น และฝั่งตรงข้ามของลำธารนั้นเอง มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ เธอสวมเสื้อผ้าแบบโบราณสีขาวนวลนุ่งซิ่นยาวผมดำยาวสลวยเกล้าไว้เรียบร้อย ใบหน้าเธอสงบนิ่งแต่ดวงตาเต็มไปด้วยคำถามและความรู้สึกที่ยากอธิบาย เธอไม่ตกใจที่เห็นเขากลับกันเธอเหมือนรอเขาอยู่ เจ้ามาจากที่ใด เสียงเธอเบาราบเรียบแต่กลับแทรกซึมในใจเขาอย่างประหลาด ผมหลงทาง คุณอยู่ที่นี่คนเดียวเหรอครับ หญิงสาวไม่ตอบเธอเพียงผายมือเชื้อเชิญให้เขาข้ามลำธาร เมื่อเขาย่ำน้ำข้ามไป ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปทันที เสียงธรรมชาติหายไปเหลือเพียงความนิ่ง และกลิ่นดินกลิ่นฝน กับกลิ่นควันไฟจากหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ลึกในหุบเขา อิสราไม่รู้เลยว่าเขากำลังเหยียบย่างเข้าสู่เมืองลับแล สถานที่ที่ไม่มีในแผนที่ และไม่มีใครเคยกลับออกมาได้ และผู้หญิงคนนั้นนางชื่อ มัลลิกา หญิงสาวที่ไม่ควรหลงรักใครจากภายนอก เพราะกฎของเมืองนี้คือผู้มาเยือนห้ามผูกพันกับผู้ใด แต่ในดวงตาคู่นั้น มันอาจสายเกินไปแล้ว อิสรานั่งอยู่หน้ากองไฟในกระท่อมไม้หลังหนึ่งกลางหมู่บ้าน แสงส้มจากเปลวไฟสะท้อนดวงตาของมัลลิกาที่นั่งเงียบอยู่ฝั่งตรงข้าม แม้ผ่านมาหลายชั่วโมงหลังจากเขาข้ามลำธารนั้นมา แต่เขายังไม่สามารถบอกได้เลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือความฝันหรือความจริง ที่นี่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีเสียงรถไม่มีเทคโนโลยีใด มีแต่ผู้คนเงียบขรึมในชุดไทยโบราณที่มองเขาด้วยสายตาทั้งระแวงและสงบอย่างแปลกประหลาด ที่นี่คืออะไรครับ เขาถามในที่สุด มัลลิกายังไม่ตอบในทันทีดวงตาเธอมองกองไฟนิ่ง ที่นี่คือเมืองหลบหลืบที่คนภายนอกเรียกว่าลับแล เสียงของเธอนุ่มราบเรียบแต่ฟังแล้วเย็นยะเยือกในหัวใจ ผู้ใดที่เข้ามา จะกลับออกไปไม่ได้หากฝืนจะพบแต่ความว่างเปล่า อิสรานิ่งงันทำไมล่ะครับ มีกฎอะไรเหรอ หญิงสาวชำเลืองมองเขาช้าๆก่อนพูดเบา เพราะเมืองนี้รักษาสมดุล และสมดุลนั้นเริ่มสั่นคลอน เพราะท่าน เธอลุกขึ้นเดินไปยืนริมประตูไม้ แสงจันทร์ส่องกระทบใบหน้าของเธอแผ่วเบาเหมือนม่านบางๆของอดีตที่ยังไม่หลุดพ้น ข้ามีบางสิ่ง ที่ไม่อาจเปิดเผยต่อชาวเมือง แต่ข้าจะบอกท่านเพราะท่านไม่ใช่หนึ่งในพวกเรา เธอเงียบไปชั่วครู่ก่อนกล่าวอย่างเจ็บปวดว่า ข้าไม่ใช่คนธรรมดาเช่นกัน อิสรา ข้าเกิดจากสายเลือดของผู้เฝ้าประตูผู้เดียวในรอบ100 ปีที่มีหน้าที่คอยคุมกฎระหว่างโลกภายนอกกับลับแล ข้า ไม่ควรรักใครไม่ควรผูกพันไม่ควรแม้แต่จะรู้สึกอะไร แต่ดวงตาเธอกลับกำลังรู้สึกมากกว่าที่เคยมีใครรู้สึกในชีวิตของอิสรา และข้ากำลังผิดกฎนั้น เพราะข้า เริ่มรู้สึกถึงท่านตั้งแต่ก่อนเราพบกัน อิสรานิ่งงันพูดอะไรไม่ออกหัวใจเต้นแรงผิดจังหวะ เขาเพิ่งรู้ตัว ว่าเธอเคยเห็นเขาในความฝันมาก่อน และความรู้สึกบางอย่างที่เขาเองก็ไม่อาจอธิบายได้กำลังก่อตัวขึ้นอย่างช้า ขณะเดียวกันที่ชายขอบเมือง มีเงาของชายชราผู้หนึ่งในชุดขาว ดวงตาเขามืดสนิท และถือคทาหินที่สลักลายงูโบราณ เขากระซิบกับคนสนิทเบา มาริกาเริ่มอ่อนแอ หากเธอรักผู้ใดจากภายนอกนั่นคือหายานะ เตรียมประกอบพิธีกรรมเงียบคืนนี้ ก่อนจะสายเกินไป คืนเดือนหงายเงียบสงัดลมเย็นพัดเอากลิ่นควันธูปจากศาลเก่าแก่ริมผาเข้ามาในหมู่บ้าน อิสรายืนอยู่บนชานเรือนไม้มองไปยังเงาสะท้อนของจันทร์ในอ่างน้ำ ใจเขาสับสน และหนักแน่นในเวลาเดียวกัน เขาไม่ได้คิดว่าตัวเองจะตกหลุมรักใครในสถานที่ลึกลับแบบนี้ แต่มันไม่ใช่ความหลงไหลฉาบฉวย มันคือความรู้สึกที่มีรากลึก ลึกเกินจะเกิดขึ้นในเวลาเพียงไม่กี่วัน มาริกายังคงนิ่งเงียบนับแต่บอกเขาเรื่องคำสาปของผู้เฝ้าประตู เธอหลบตาเขาหลีกเลี่ยงคำพูดทุกครั้งที่เขาพยายามพูดเรื่องความรู้สึก ในขณะเดียวกันณศาลากลางเมือง ผู้อาวุโสแห่งลับแลทั้งเจ็ดนั่งล้อมเป็นวง โดยมีพรานเดชผู้นำทางวิญญาณแห่งเมืองเป็นผู้ประกอบพิธี ไฟคบเพลิงลุกวาบขึ้นเป็นวง กลายเป็นแสงสว่างที่ไม่อาจทะลุเข้าไปจากภายนอก มัลลิกาเริ่มเปลี่ยนไปพรานเดชพูดเสียงต่ำ สายเลือดของผู้เฝ้าประตูไม่ควรสั่นคลอนเพราะหัวใจ พิธีกรรมเงียบจำเป็นต้องเกิดขึ้น เพื่อปลดเธอจากความรู้สึกและรักษาสมดุลของเราไว้ พิธีกรรมเงียบคือการผนึกหัวใจของมัลลิกาไว้ในดินเงา หากสำเร็จเธอจะกลายเป็นผู้ไม่มีความรู้สึก เย็นชาตัดขาดจากอารมณ์ทุกอย่าง แต่หากเธอต่อต้านจิตวิญญาณของเธออาจแตกสลาย ขณะเดียวกันมัลลิกาลุกขึ้นจากเรือนกลางดึก เธอรู้ดีคืนนี้คือคืนที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป เธอเดินไปหาอิสราที่นั่งหลับพิงเสากลางเรือนแสงจันทร์สาดลงบนใบหน้าเขา ดวงตาเขาลืมขึ้นเมื่อเธอกระซิบเสียงแผ่วเบา ข้าจะไม่อยู่จนรุ่งสาง หากข้าไม่กลับมาท่านจงลืมข้าเสีย แต่ก่อนที่เธอจะหันหลังจากไปอิสรากลับคว้ามือเธอไว้แน่น ไม่ คุณจะไปไหนผมก็จะไปด้วย ถ้ามันมีพิธีกรรมอะไรก็ตามที่ทำให้คุณต้องลืมความรู้สึก ผมจะหยุดมัน มัลลิกาสั่นไหวทั้งมือและหัวใจ มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกอิสรา มันคือการปกป้องเมืองนี้จากความพังทลาย แต่ผมเขาพูดเสียงสั่น ผมไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับที่นี่ใช่ไหม บางอย่างในความฝันผม บอกผมว่าเคยอยู่ที่นี่มาก่อน มาลิกาชะงักใบหน้าเธอซีดลง ท่านคือผู้ที่เคยข้ามประตูมาเมื่อพันปีก่อน คือชายผู้ทำให้เมืองเกือบสูญสลาย และคือต้นเหตุที่ข้าเกิดมาพร้อมหน้าที่นี้ อิสราตกตะลึงแต่สิ่งที่เธอพูดกลับไม่รู้สึกแปลกสำหรับเขาเลย ความทรงจำบางอย่าง เหมือนกำลังค่อยๆกลับมา มัลลิกาหลบสายตาน้ำตาเธอเอ่อคลอ ข้าควรเกลียดท่าน แต่ข้ากลับรักท่าน และนั่นคือสิ่งที่อันตรายที่สุด กลางคืนในลับแลมืดมิดลงกว่าปกติ ดวงจันทร์ที่เคยสว่างกลับถูกหมอกดำบางเบาปกคลุมอย่างผิดธรรมชาติ ภายใต้ศาลศักดิ์สิทธิ์กลางป่าพรานเดชและผู้อาวุโสทั้งเจ็ดกำลังเริ่มพิธีกรรมเงียบ ม่านผ้าไหมสีดำพริ้วไหวตามแรงลมเย็นเยียบจนสัมผัสถึงกระดูก ในมือของพรานเดชถือดินเงาเท่าจากรากไม้พันปีที่ดูดซับคำสาปจากทั้งแผ่นดินลับแล เมื่อดินเงาสัมผัสหัวใจของมัลลิกาเธอจะหลงลืมความรักและกลายเป็นผู้เฝ้าประตูที่ไร้หัวใจโดยสมบูรณ์ มัลลิกาก้าวเข้ามาอย่างสงบแม้สีหน้าเธอจะเยือกเย็น แต่ลึกในแววตากลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวดเกินจะบรรยาย อิสราตามมาทันในจังหวะสุดท้ายเขาแทรกผ่านหมอกพิธีพุ่งเข้าไปหามัลลิกา หยุด อย่าทำ เขาตะโกนสุดเสียงแต่แสงควันพิธีราวกับมีกำแพงพลังมองไม่เห็นผลักเขากระเด็นไปด้านหลัง พรานเดชไม่แม้แต่จะมองเขา เจ้าคือผู้ทำลายสมดุลเมื่อพันปีก่อน เจ้าคือชายผู้หลงรักเธอ แล้วทอดทิ้งเมืองนี้จนเกือบพินาศ และบัดนี้วงจรนั้นจะต้องจบลง มัลลิกายืนเงียบก่อนหลับตาลงช้า เธอเอื้อมมือไปรับดินเงาจากถาดพิธี แต่ในเสี้ยวนาทีนั้น เสียงหัวใจของเธอเต้นแรงจนสะเทือนพลังเวททั้งหมด แสงจากเปลวเทียนรอบพิธีสั่นไหวไฟบางจุดดับไปเองโดยไม่มีลม และมัลลิกา ยืนนิ่งน้ำตาไหลอาบแก้มแม้ใบหน้าจะไร้เสียงสะอื้น ข้าไม่อาจทำลายหัวใจข้าเองได้อีกเธอพูดเบา แม้ข้าจะเกิดมาเพื่อปกป้องเมืองนี้ข้าก็ยังเป็นมนุษย์ และข้ารักเขา ทันใดนั้นแสงสีทองลึกลับพุ่งออกจากร่างอิสรา มันห่อหุ้มร่างเขาแล้วค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นภาพของชายในชุดนักรบโบราณ ผ้าคาดศีรษะของเขามีสัญลักษณ์ของผู้พิทักษ์ลับแลตำแหน่งที่เคยมีอยู่จริงเมื่อพันปีก่อน พรานเดชตาเบิกโพลง เป็นไปไม่ได้ มัลลิกาก้าวไปหาอิสรามือของเธอสั่นน้อยๆ ท่านจำได้หรือยัง ว่าท่านเคยเป็นใคร อิสราไม่ตอบในทันที แต่เขามองตาเธอแล้วพูดเพียงคำเดียวว่า คราวนี้ข้าจะไม่หนีอีก เปลวแสงสีทองที่พวยพุ่งพุ่งจากร่างอิสราหมุนวนเป็นเกลียว สายตาของทุกคนในพิธีต่างจับจ้องภาพที่กำลังปรากฏอยู่กลางอากาศ เงาของอดีตที่ไม่อาจหลีกหนี ภาพเงาชายหนุ่มผู้หนึ่ง ในอาภรณ์นักรบโบราณของลับแล มือของเขาถือดาบฝังหินศักดิ์สิทธิ์ดวงตาสีดำเข้มแน่วแน่และข้างกายเขา คือหญิงสาวผู้หนึ่งซึ่งงดงามและอ่อนโยน มัลลิกา อิสราพึมพำแทบไม่เชื่อตาตนเอง พรานเดชกล่าวเสียงหนัก ท่านเคยเป็นองครักษ์แห่งขอนผู้เดียวที่ได้รับสิทธิ์จากเทพเจ้าให้เดินทางข้ามประตูได้อย่างเสรี แต่เมื่อพันปีก่อนท่านกลับหลงรักบุตรีแห่งผู้เฝ้าประตู แล้วพาเธอออกไปจากลับแล การกระทำนั้นทำให้ม่านเวทสั่นคลอนเกิดสงครามระหว่างโลกภายนอกกับลับแล มัลลิกาเอามือแตะอกตนเองเธอเริ่มสั่น ข้าจำได้ ข้าคือหญิงสาวในภาพนั้น เสียงพรานเดชแผ่วลงแม้จะยังเข้ม แต่ร่างนั้นของเจ้าทั้งสองพินาศไปแล้ว วิญญาณของมัลลิกาถูกชุบใหม่ให้ถือกำเนิดเป็นผู้เฝ้าประตูอีกครั้ง ส่วนเขาถูกส่งไปเวียนว่ายในภายนอกและลืมทุกสิ่งจนกระทั่งชะตาฟื้นคืนเมื่อเดินกลับเข้ามาในประตูเดิม อิสราแทบยืนไม่อยู่ ภาพในหัวเขาไหลย้อนกลับ ความรู้สึกที่ไม่อาจอธิบายตั้งแต่เขาเหยียบลับแลครั้งแรกความฝันซ้ำซากเกี่ยวกับหญิงสาวริมแม่น้ำและเสียงกระซิบของคำว่ากลับมา นี่คือบทลงโทษหรือพร เขาถามเสียงต่ำ พรานเดชไม่ตอบแต่หันไปยังผู้อาวุโส ผู้อาวุโสหญิงคนหนึ่งพูดขึ้น บางสิ่งไม่ใช่คำสาป แต่คือโอกาสครั้งสุดท้ายของการแก้ไข หากเจ้าทั้งสองยังคงเลือกกันและกันเมืองลับแลจะเปลี่ยนไปอีกครั้ง มันอาจถูกเปิดสู่โลกภายนอก หรือสลายหายไปชั่วนิรันดร์ มัลลิกาจับมืออิสราไว้แน่น ข้าจะไม่เสียเจ้าไปอีก เธอกลั้นน้ำตาแต่ข้าก็ไม่อยากให้ลับแล บ้านของข้าต้องสลาย อิสราเงียบก่อนพูดอย่างแน่วแน่ เราจะหาทางรักษาทั้งสองไว้ เราเคยทำผิดพลาดในอดีต แต่ครั้งนี้เราจะเลือกด้วยความเข้าใจไม่ใช่เพียงเพราะความรัก ใต้โถงบูชาเก่าแก่หลังศาลกลางป่า ที่ซึ่งไม่มีใครกล้าเข้าไปมานานหลายชั่วอายุคน เสียงกระซิบเบาๆดังก้องในความมืดเสียงของหญิงชราแหบพร่าและเจ้าเล่ห์ ในที่สุด พวกเจ้าก็กลับมารักกันอีกครั้ง ความรักคือรอยแยกที่ทรงพลังที่สุดในม่านเวทลับแล มือเหี่ยวย่นลูบผืนผ้าโบราณที่เขียนด้วยอักษรต้องห้าม ข้างหลังเธอมีชายหนุ่มผู้หนึ่งยืนก้มหน้าอยู่ในเงามืดใบหน้าเขาซ่อนอยู่ใต้ผ้าคลุมสีหม่น แต่ดวงตาเปล่งแสงคล้ายไฟ เขาคือกฤษนักเวทแห่งเมืองลับแลผู้ถูกขับออกจากตำแหน่งเมื่อหลายปีก่อนเพราะศึกษาคาถาผนึกต้องห้าม เขาเคยเป็นศิษย์เอกของผู้อาวุโสแต่ความทะเยอทะยานและความริษยานำพาเขาให้หลงทาง มัลลิกากฤษพึมพำ นางควรจะเป็นของข้าไม่ใช่ใครหน้าไหนจากโลกภายนอก หญิงชราเอ่ยด้วยรอยยิ้มเย็นเยือก เจ้าอยากได้นาง แต่เมืองนี้ก็ต้องสลายด้วยน้ำมือเจ้าเอง ทำลายเสาหลักแห่งพันธะทั้งสามเปิดประตูสู่โลกภายนอกแล้วเจ้า จะเป็นผู้กำหนดชะตาใหม่กฤษกำมือแน่น ถ้านั่นคือทางเดียวข้ายินดี ในอีกมุมหนึ่งของเมือง มัลลิกากำลังนำอิสราไปยังบ่อน้ำวิญญาณ สถานที่ที่ไม่มีใครรู้ว่ามีอยู่จริงนอกจากผู้เฝ้าประตูรุ่นสืบสาย บ่อนี้สะท้อนอดีต และอาจเผยเส้นทางสู่อนาคต มัลลิกากล่าวขณะหย่อนหยดเลือดตนเองลงในน้ำ ผืนน้ำกระเพื่อมเบา แล้วทันใดนั้น ภาพหนึ่งก็ฉายชัดขึ้นภาพของกริดกำลังทำลายเสาหินพันธะต้นแรกในป่าตะวันตกของเมือง มัลลิกาหน้าซีด ไม่จริงเขาจะทำลายม่านเวท ถ้าเสาหินสามต้นถูกทำลายพร้อมกันเมืองลับแลจะถูกเปิดทิ้งไว้ตลอดกาลแล้วพลังทั้งหมดจะไหลออกสู่โลกภายนอก อิสรากำหมัด เราต้องหยุดเขาก่อนเขาไปถึงต้นที่สอง แต่ทันใดนั้น เงาดำจากผืนน้ำพุ่งขึ้นเป็นเสี้ยวแสงสีดำปะทะอิสราเต็มแรง มัลลิการ้องด้วยความตกใจ เขาล้มลงหมดสติในอ้อมแขนเธอ เสียงหัวเราะเบาๆดังมาจากเงานั้น ข้ายังไม่ฆ่าเขาหรอก แค่ให้เจ้าเลือกเสียก่อนว่าจะปกป้องเขาหรือปกป้องเมืองนี้ เสียงนั้นคือกริด กลางหุบเขาแห่งสายหมอก ม่านเวทของเมืองลับแลเริ่มสั่นไหวเหมือนผิวน้ำต้องลม แสงสีเงินที่เคยนิ่งสงบกลับเริ่มแตกร้าวเป็นรอยบาง เสียงคล้ายระฆังโบราณดังขึ้น3 ครั้ง นั่นคือสัญญาณแห่งหายานะ มัลลิกาประคองอิสราที่สลบอยู่ข้างบ่อน้ำวิญญาณ มือเธอสั่นแต่ดวงตากลับแน่วแน่ ท่านอย่าเป็นอะไรเลย เสียงเธอพร่าจนแทบกลั้นน้ำตา ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าเร่งรีบดังมาจากด้านหลัง พรานเดชปรากฏตัวพร้อมเหล่าผู้พิทักษ์พวกเขาเดินมาด้วยใบหน้าเคร่งเครียด เสาหินต้นที่สองที่ป่าทิศเหนือถูกทำลายแล้ว เหลืออีกต้นเดียวม่านเวทจะเปิดโดยสมบูรณ์ มัลลิกาลุกขึ้นดวงตาเธอเต็มไปด้วยแสงมุ่งมั่น เราจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้น พรานเดชหยุดมองเธอก่อนพยักหน้า มีทางเดียวที่เร็วพอไปถึงเสาสุดท้ายก่อนกริด เจ้าต้องใช้ทางเพลิงทางลับโบราณที่วิญญาณผู้เฝ้าประตูเท่านั้นจะเปิดได้ มัลลิกาเม้มริมฝีปากก่อนพูดเบา ข้าจะเปิดมัน แม้ต้องแลกด้วยชีวิต เธอก้มลงจุมพิตหน้าผากอิสรา โปรดฟื้นขึ้นมา ข้ายังมีคำหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดกับท่าน อีกฟากหนึ่งของเมืองกริดยืนอยู่หน้าศิลาสลักรูปลายพญานาคและเทพหญิง เบื้องหน้าเขาคือเสาหินพันธะต้นสุดท้าย เขาหัวเราะในลำคอ ข้าจะเป็นเทพคนใหม่ของลับแล เทพที่ไม่มีวันยอมพ่ายเพราะความรักอีกต่อไป เขาชูมือขึ้น ปลายนิ้วเริ่มปล่อยพลังสีดำเสียงคำรามของโลกเบื้องล่างเริ่มดังขึ้นอย่างน่ากลัว แต่ก่อนที่เขาจะปลดผนึกได้เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากยอดผากริด มัลลิกายืนตระหง่านในชุดพิธีของผู้เฝ้าประตู เส้นผมปลิวสยายดวงตาเปล่งแสงจากสายเลือดแท้ของผู้อารักษ์เมือง เธอเหยียบพื้นกระทบผืนหินเสียงลั่นดังสะเทือน ทางเพลิงเปิดออกเบื้องหลังเธอกลายเป็นสะพานแสงพุ่งข้ามหุบเหว เจ้าทำลายทุกอย่างเพียงเพราะรักที่ข้าไม่เคยมีให้ แต่นี่คือบ้านของข้า และข้าจะไม่ยอมให้เจ้าแตะต้องมันอีก กฤชคำรามร่ายเวทโจมตีทันที สายฟ้าเวทพุ่งตรงมายังมัลลิกา แต่แสงสีทองสว่างวาบขึ้นเบื้องหน้า อิสรา เขาปรากฏตัวขึ้นในชุดนักรบโบราณดวงตาฉายแววจากอดีตชาติ เขาเอาตัวเข้าบังมัลลิกาไว้เต็มแรงก่อนร่ายเวทตอบโต้ด้วยเสียงแว่วแห่งโบราณ ข้าขอสาบาน ว่าครั้งนี้ข้าจะยืนเคียงข้างนางจนถึงที่สุด การต่อสู้ระหว่างรักแท้กับแรงริษยาจึงเริ่มต้นขึ้น เสียงคำรามของเวทมนต์สะท้อนทั่วป่า เปลวไฟสีดำจากมือของกริดพุ่งออกเป็นระลอกคลื่นพุ่งเข้าหาอิสรา แต่ชายหนุ่มจากโลกภายนอกกลับยืนหยัดไม่ถอยดาบที่เขาถืออยู่ในมือนั้น ไม่ใช่ดาบธรรมดาหากแต่เป็นดาบพันธะ ซึ่งสลักไว้ด้วยอักขระที่ไม่มีใครเคยใช้ได้นับร้อยปี ข้ารู้แล้ว อิสราเอ่ยเสียงแผ่วกลางเพลิงว่าทำไมข้าถึงมาที่นี่ ภาพนิมิตจากบ่อน้ำวิญญาณย้อนกลับมาในหัวเขา ครั้งที่เขาเคยเป็นผู้พิทักษ์เมืองลับแลเมื่อชาติภพก่อน และได้สาบานจะปกป้องมัลลิกาผู้เฝ้าประตูจากผู้ใดก็ตามที่หวังทำลายเมือง มัลลิกามองเขาร่างเธอเปล่งแสงนวลสีทองจากสายเลือดผู้เฝ้าประตู เธอก้าวมายืนเคียงข้างเขาทั้งที่รู้ว่าการใช้พลังสุดท้ายอาจแลกด้วยชีวิต ข้ารักเจ้าอิสรา แม้จะต้องสูญสลายในม่านเวทนี้ ข้าก็ไม่เสียใจอีกต่อไป คำพูดนั้นเหมือนกรีดหัวใจกริด เขากรีดร้องด้วยโทสะคลั่งจนดวงตาแทบระเบิดแสงดำออกมา เจ้าต้องไม่ใช่ของใคร ข้าคือผู้สร้างโลกใหม่ เขาพุ่งเข้าใส่ทั้งสองคนด้วยพลังทั้งหมดที่มี แต่มัลลิกาและอิสราจับมือกัน และชูดาบพันธะขึ้นเหนือศีรษะ เสียงสวดโบราณหลั่งออกจากปากมัลลิกาน้ำตาเธอไหลรินขณะท่องบทอัญเชิญ ด้วยเลือดแห่งผู้เฝ้า ด้วยรักแห่งผู้ยึดมั่น จงคืนรูปเมืองคืนรูปพันธะ ทันใดนั้นท้องฟ้าแยกออก ม่านเวทเริ่มห่อหุ้มเมืองอีกครั้ง แต่พลังนั้นต้องใช้การเสียสละ เปลวแสงสีทองจากมัลลิกาค่อยๆโอบร่างเธอไว้ เธอยิ้มบางๆให้เขาเป็นครั้งสุดท้าย ถึงเวลาข้าชดใช้เพื่อเมืองเพื่อเจ้า อิสราร้องเรียกเธอ มัลลิกา อย่า แต่มันสายไปแล้ว แสงกลืนร่างเธออย่างแผ่วเบาทิ้งเพียงกลีบดอกโมกลอยคว้าง กริดถูกพลังสะท้อนกลับพังพินาศพร้อมความมืดในใจของเขา และดาบพันธะตกกระแทกพื้นแหลกเป็นเสียง เมืองลับแลสงบลงอีกครั้ง แต่ความสงบนี้ต้องแลกด้วยหญิงผู้เฝ้าประตูที่ไม่มีวันหวนกลับ1 เดือนต่อมา อิสรานั่งใต้ต้นโมก ในมือเขาคือกลีบดอกที่มัลลิกาเคยถักเป็นพวงมาลัยให้เขาในคืนแรกที่พบกัน เขายังคงอยู่ในลับแลในฐานะผู้เฝ้าคำสัตย์แทนเธอ ทุกค่ำคืนเสียงกระซิบของเธอยังคงดังในสายลม จงรักเมืองนี้ แม้ข้าจะไม่อยู่ และเขาจะรักทั้งเมืองนี้และเธอตลอดไป